ือนี้เมา็ดเบะเนาะือนี้เนาะการคือเดือดการเลยฮะเดือดการอ่าวิธีขูดคนวงกระเบียวนะเดินเดินพี่น้องเดิโอ้โหอเ้ยโหมันดูดอยู่แล้วหม จะเป็นผ ouais. well ู้ใส่น้ำเลิกค่ะตัวเดิจะเป็นผู้ใส่น้ำมึงนี้เขากินแด็กวะมึอนี่ไม่ได้แพทอันตัวแพยมีเปลือกน้องนผ่ด้่ยกาเผาหอย วิธีหลดของมันเนาะวิธีดวของมันวิธีดวต้องมีวิธีด๋วของมันอีแหละจึงไดเนาะอันนี้วาเบิ่งตอนต่อไปพี่น้องเลยสีหลกคนเสพนเปอนเอาบริหาก น้ใหม่มันออกมา่อยเนาะน้ใหม่มันสะอาดเลยเอาปลาิงไข่เอาใบชิงไข่เรามาผูกเนาะเป็นสรเนะให้มันหอมนะเพ่อนเรเนาะมันสะอาดนะเนาะมันสะอาดนะไ่มีเศษเนาะสดมันเนาะนาใหม่ตมันนี่ ดีกนไม่เจหรอว่าโคมีกาเ้น้ำมขนาดเนาะหลังนเลยขาขเนาะ

นี่พวกนั้นสิโอ้ถ่ายเบิ่งจ้าๆเนาะพี่น้องเนาะฝาก็ฝากกดติดตามเด้อกดให้กดแชร์กดยังเนาะเพื่อเป็นกําลังใจให้ผู้ถ่ายคลิปเนาะเงินอยู่นยูทุกาวาอานี่ชกันัวเนาะนกินเดียว250 ดูอันนี้เลยที่อันนี้กับเบิ้งที่การขั้วเนาะถ้าจะโอนเอาเพนมันออกเนาะเราถ้าจะเอาคานออกกันเนาะก็แล้วเนาะอะไรเนาะ่นี่คานออกจะตือบอกว่าเขาไหมีว่เดี๋ยวเดี๋ยว มีดับเียนะพ่มมีมีคล้องลับมีนะตังเ่ๆตั้งเรื่อๆเขาเนี่ขาเปล่าเลนะขาเ่าเอาหัวนอนตจังแสนเลยบ่ฮะใชมีเนน้ำเล่าน่ะปองาลาเนาค้านออกนะ หลึกเนาะได้กับเซ่ดิมาตอนนี้เนาะนี่เขากกินแบะอีกเนาะขานึงเนาะขาที่สองเลยเนาะเรงสุดฝ่าแค่ไปซอยจุกเพิ่งเนาะขาขนาดตามมาคึงกัน้นาะ สามเบอร์ถือโครนมันเอาไว้โครนมันแตกเลยวี่งอือสามขาเข้าไปเนาะขาที่สี่กังสิบบาทเนาะคอยน้องไป้องเนาะไปนะ าไปซอยจุ่มไปเนาะนัีแก็คือบุญโฮมมาแนซอยจุ่มวยอนาจะสี้วน่นอนขาก็ออกไปเลเนาะน่สิบบาทสิบาทแงเนาะอง้อยเลยนไวิธีรับมีเข่าไห่ดีเนาะ มันแตกระเวทดใ่เน,น,นะาะแตว็ยินเนาะอจิสาเลยเนาะที่เนาะพาเลยได้ไดหมเนาะไปเก่มากเนาะจิงก นี่นับหนึ่งสองสามอีกเนาะก่อนเช่นอันเนาะเป็นอย่างว่างเพื่อนเนาะโอ้ตับเป็นอะองเนาะโอ้ตับใหญ่ดีเนาะอ๋อปีสีปีสีเลยเนาะพี่น้องเนาะ Năm, mình mình yên ngành của kiao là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  là kiao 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 đẹp kiao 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 lùm youtuber bần đây sẽ youtuber nhai cũng nè dạ có để bò rồi à, à, มือกล่องเงี้ยโม่ไก่เนาะมีเถะมาเพม่มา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 ลามามามมาาาามา สน่ันหมมาหน่มแล้วพ่ะครัอางน้โก้งเลยชีบกโลแล้วก็โทรมาเลย้วขายเาิ่ตัวหนึ่งตัวใหญ่เด้อตัวใหญ่ก็เห็นแล้วตัวในี้ตัวนี้นี่16โกโลเลยหกแสน

อสเรีนี่เียวจังมันนะแลพักแตงไปขวดหันลลายตีตแ่อันนั้นหมอเนาะสิอาคัดเอนนเนาะเจวเนาะเนาะสิเปรือใยว่ะเด้อเปออ เฮ้ยเพื่อนบอกหทายอดนนี้นี่เราบุลเง่ของเราโลกเสียงเหมือนบีน้อาเปลี่ยนนะเล่้องว่าขีเนาะายเป็นบื่อเลยซิใครกัวรูปเดียวไายเป็นบือด ถ่ายได้ยาวเนาะพี่น <jamais drama> <X 1991> ้องเอาประมาณ3นาทีเนาะนี่จะจจะเต็มบ่ห้องบ่ได้ยตกนนน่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 นน่ ตอนบุตอนต่อไปเนาะตอนจุเนาะตอนจุเนอนจุเนาะ้ตอนบกแก้ใหญ่ลยส้ำใหม่จะน่อยซ้ำใหน่ซ้าเนาะพ่อหนังก่อไเลยไปหนังก่อเพื่อนเนี้ยเห็ะ โอ้ย้ดหยัดกหยันังนักอบนอเคด้างเต้วเขาเต้แม่โบน่าเอาแต่อนันบีมันใส่เตีบียังงมนนนเลยอ่ะซื้อให้เราว่ากลัวใชมึงคนมาเต้กบภาษีเตี๋ยบีที่สีจะตายนะโอ้ยจอย

So với so với à em ở sài tiên ba cái xe tết cái bì, nói, cái bì này, này cái cái bì nằm cái gì cái gì nóng cái cái ้ามือห่วมกินเบอร์ตือคือไเนะพ่นะ้กินนะดวจะเป็นยูทูบเบอร์ทำวับีไปใชบียังยังอด่ยอยู่นีแม่นย่างที่จังกอันนะจุ่บ่บอจุ่มอขึ้นออกขึ้ดเอาขาอียมีีนะใช่ใช่แนหเป้ัดออเอ่าล้วไอ

เสื้อลงลเสือลงคอห้ยมีนมืออยู่นะลังม่ออกก็ทัองหมดัดีๆนะย้อมงเรามือคนแหละยากซื้อจะลำจะอไรยังบอกไงมิ้นกับมินเป็นตาซักไงเดี๋ยวเสื้อหน้าวยสีด่างหัวใส่น จีดอกอีกแล้ว่าม้ยพอดีองี่นอกหลายเหเิ่งอืมวาเียวเาตาใปจัเหลือพอครับเดือนาเงียวไมี้เนาเีน่กี๊วมูสเวเสีบเกียวเสียเลยักักเรสร้างจฮะเจีวเสีบเบียท่านใส่ทั้งเสีบแล้ มาจับมาแก้มดอกบ้องดีข so ดิบๆเอกโสดเออขีดิบขดิบโซเนาะเนาะ้ตากแล้วอเกิดอะไลุงพลี่ัไลุงพลลยุงพลอะแมเปลาน้กรเียกร้อยกน้อยนะลุงพลอ่ะพวกวพสีโซดเนาะเบกเบกกกใส่ผีเนาะ โอ้ยมันร้อ่สุดซอยโอ้ยไก่ผไม่เหลอา่ไว้ใ่ขี้น้องนี้โดดดิขวบก็มิดนางกอดไปด้อี้เงนซุกอยู่แล้วนี่นางกอดเยไม่ดูคืนนี้เดี๋ยวไม่ดูโลดต้อง

พลังพิเไมวะอืออ๋อักลุงพ้นวัเกิดเนี่ยเออือกียสามหลานไล่หมดล้ไล่หรอเอออืมกระเดมก็มาขายในบเกเยวนะกินก็ได้ก็ได ừ kiếm khắp kìa ơi à nó đi sau bắp hàm thương thâm bắp hàm thương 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 bắp hàm เขาเท่าหน่เนาะเหอเก็นกอเนาะบ่เออตอนนี้ด้วยไอ้ลูกคนด้วยเอ้ชีน้องพีน้องเนาะเออโอ้ยหุมือเออวันเดียวเลยเดียวอ๋อฮึโอ้ คนรใ้ขอได้เป็นคนขูดว่าเจ้าค้าไปกินไรยืกไ้คนหนึงหรือ้ยค่กวะยืดไปี่ใหญ่ยืดปวดัวย่อไปเรื่อยๆเลยนะนี่นะตังาตา <c oughs> โอ้พี่เดือกเนาะเตาูเตาสดเด็ดเดินมนึ่งเลยนะจัดจ้ากสูเดวีงมาแ่เป็นตัวย่ากาเดียวเหรอ้อเน่แกยดมาไม่นาะเเนาะเออปลาม่ใช่ใ่ัปลาเนาะยทเบอร์ต่างาป ทุกคนเลยเด้อก็ักแล้วผม้ะรอเรื่อยๆเลยตอนเนาะตอนเบียรเนาะเรื่อยๆเลยคเลยน้นีไมักหรออืมอืมอน้อยตอนยังไงอ่ะอืจะกระซุ่มเขาต้อนในวมาปากๆตอนยังไครับสี่ปีวีีพีไ่เหลือไมอย่งเงี้ยแต่พอขี้อ่ะโซ่กันแต่เดียว

น้องมึงพันใส่ดีฮะเออเออเนี่ยนีกี่น้องเนาะพักม่เนเนี่ยยังสีได้ปะนี่ยักพักเนาะเพนาเขาเะเออใช่ไหมาจุดถ่ายพออะไย่างคู่ขนน้าพันพันพันตับ พันตบพันสีเนาะอืรไท่นี่ถือบุญโฮมูตรบุญโฮมเนาะอ้าเฮ้ยปวยเดียหวมีอย่างนักก่อปิศาพเนี่มาติดติดมดนั้งกอมาติดติดเนาะมดนัเหนาขอมาขอไหมขอไมดีตายจอดเลยดี ยืมก็ตัวนี้ดีเลยฮะนานเลยหรอวะคุณช่วไม่พันเรื่องหรือไเรื่องเลยนะยาบุผูดีบ่ะเบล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 ปีนี่ยอ๋ออยู่เบ้อ่ะ งเาะนะฮะงเาะยัอเก็บเดียวทัน <ions> ท่้มม <c ười> right ้งเก็บเดียวทันนวกงาบเขาเนาะอู hmm. Hmm. Right ้ย huh. oh, ังเงียบแล้วหันเ้าเยอกมาที่วันนี้ก็เกิดอะ ไส่บ่เกลี่ยหมดต้องใส่ยังไงครับดบัวได้ดูบัวแ่ไม่เคยกลิ่นลายยังนี่ตัดอย่างนั้เดี๋ยวจะมอหน้าหกที่ใส่อม่นี้เนะป๊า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 ปาป๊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 าปป๊าป๊หป๊าปาป๊าป๊าาป๊าป้าน๊า

มันยังมีแจวอยู่เพียเหม็นเพียร์กพ่อก่อนเช้าก่อนต่อไงเนาะต่อเนี่ยแม่มันมีแม่มากมั่งแม่มากอันนี้มั่งมากเลยมั่วหรอผมมาตอนไหนมามลำลมั้งหรือเปล่าถ้าดีก็มีตัวอยู่มันนี้มันจะมีนะสาม เอาดีอันนี้ต่อเนื่องเลยฮะตอนนั้นเด้่พี่น้องเด้อติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์ติดตามเยอะๆกินบะหมี่าตเา